สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าขายดีนะครับ บน Amazon กลับมาอีกแล้วนะครับ อ่ะ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับ แล้วก็เรามีเครื่องมือนะฮะที่จะช่วยกับเพื่อนๆ เจอสินค้าขายดี แถมยังเนี่ยทำคลิปมาแชร์ไอเดียให้ทุกวันเลยนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับ ดึกนะฮะ วันนี้คลิปมาประมาณตีหนึ่งนะฮะกำลังอัดอยู่เนี่ย สินค้าตัวนี้ถูกแขวนอยู่ครับ ลองเดาว่าอะไรนะฮะ มันก็มีแค่ไม่กี่ชิ้นเองนะครับ เอ๊ะ หรือวาง เอ๊ะ หรือแขวน เอ๊ะ หรือวาง เดาเอา แต่คงไม่ใช่เตาเนี่ย อ่ะ สินค้าตัวนี้นะครับ ผมเข้าไปเช็คเกี่ยวกับเรื่องอันดับการซื้อขายก็คือ ranking นะครับ อย่างที่เราคุยกันเสมอมาว่า ใน Amazon นะครับ สินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งคือขายดีที่สุดนะครับ แต่ว่าสินค้ามีเป็นล้านๆชิ้น ถ้าไม่เกิน rank ประมาณ สองสามหมื่น ถือว่า work สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ rank ไม่ทะลุ ห้าร้อยห้าสิบ เลย ถือว่าสวยงามหยดย้อยมากนะครับ อ่ะ แล้ว rank ปัจจุบันล่ะ ที่ผม cap เลยเนี่ย cap ตอนตีหนึ่งเลย สองร้อยสามสิบเก้า นะครับ ในหมวด Kitchen and Dining และผมก็ search ใน Jungle Scout นะฮะ สามร้อยสี่สิบสาม ก็ rate นิดหน่อยนะ มันต่างกันนิดหน่อย แต่ทั้งคู่ไม่เกิน สองสามหมื่น ถือว่าขายดีครับ อ่ะ เครื่องมือตัวนี้นะฮะ ก็คือเครื่องมือ Jungle Scout นะครับ ที่จะชี้เป้าสินค้าขายดีให้กับเรานะครับ อ่า นะฮะ ยังไม่พอเดี๋ยวมี keyword ด้วยนะ Jungle Scout เนี่ยนะฮะ อ่ะ กลับไปที่สินค้าของเราก่อนนะครับ เอ่อ ขายถึง สี่พันเจ็ดร้อย โอ้โห เยอะมากเลยนะ หกหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ เอาตีง่ายๆ เกือบเกือบสองล้านนะ ตีไปผมก็สัก อืม ก็เกือบเกือบสองล้านนะ อืม วันละร้อยกว่าชิ้นนะ ถือว่าขายดีเวอร์เลยนะครับ มาดูกัน เรามาดูในฝั่งต้นทุนหน่อยนะฮะ โอ้ อันนี้ก็เฉลยไปแล้วเนี่ย ไอ้ที่แขวนเนี่ย <laughs> อ่ะ ฝั่งต้นทุนนะครับ ขาย สิบสองจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ เอ่อ ค่า fee อยู่ที่ สามจุดสาม อ่า แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสองจุดเก้าเก้า ก็คือ หนึ่งจุดเก้าห้า อันนี้ อันนี้ตัวนี้เพื่อนๆไปกดเครื่องคิดเลขได้เลยนะ เป๊ะเลยนะครับ ต้นทุนประมาณ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม นะครับ เน็ตออกมาที่เราต้องมาหัก ห้า ต้นทุนของ เอ่อ ต้นทุนค่าขนส่งอะไรเงี้ยครับ อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดจุดเจ็ด แล้วกันนะครับ เจ็ดจุดเจ็ด ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูที่ Alibaba โรงงานนี้อยู่มา สาม ปีได้เชื่อถือพอสมควรนะครับ ซื้อร้อยชิ้นขายแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อันนี้ต้องการ เจ็ดจุดแปด หักค่าส่งหักค่า เฮ้ย กำไรเห็นๆนะ อืม นะฮะ ดูโรงงานนี้แล้ว โอ้โห ดูขาย ขายไม่ถึงเหรียญนะครับ ร้อยชิ้น กำไรเห็นๆครับ อืม น่าสนใจนะ พอกำไรเห็นๆ เราไปดูในหน่วยของ ranking ต่อนิดนึงนะครับ ธุรกิจคู่แข่งนะครับ นิดนึงนะ keyword นี้เป็น keyword ที่มีคนหาประมาณเป็นหมื่นคนเลย แต่คู่แข่งนี้ที่ผมสนใจเลยนะ คู่แข่ง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เขาเห็นว่าคนไม่สนใจเหรอ เลยไม่ขาย คนขายแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ถึงแม้จะ low demand นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูทำไมถึง low demand นะครับ แต่ผมว่าคู่แข่งแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เองนะ ย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึง คำนี้คนหาเป็นหมื่น เติบโต แต่คู่แข่ง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง พอละ หายตื่นเต้นละ ranking ก็ใช้ได้เลยนะฮะ ranking นี่แจ่มมากเลยแถวสีส้มนะครับ perfect เลยแหละบอกเลย น่าสนใจมากนะครับ แม้จะ low demand อืม ก็ไปดูหน่อยนะฮะ อ้าวตัวนี้ตัวเดิมกดดูแล้วนะ keyword ตัวนี้นะครับ คนหาเป็นหมื่นแต่คู่แข่ง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง โอ้ย้ำพอละ ไปดูหน่อยที่ผมบอกมันน้อยนะ นี่ฝรั่งหาน้อยมากจริงๆครับ ใน Google เนี่ย คนหาเพียง สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แต่เทรนด์กำลังมานะ จริงๆ เดือนล่าสุดนี้ก็โตขึ้นแบบมีนัยยะ นี่คือเหมือนเรากำลังอยู่ที่ ฐานของสินค้าที่กำลังโตเลยนะครับ อืมกำลังโตเลยนะฮะ บอกเลยว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับ อ่ะ ตื่นเต้นมาพอละ เพื่อนๆสมาชิก Amazon ครับ แจ้ง keyword สองศูนย์สองศูนย์ นะฮะ อี พี ห้าสิบสอง นะครับ โค้ด เก้าศูนย์แปดสองหนึ่งเก้า นะครับ ได้ลิงก์ตัวนี้ไปเชยชมนะฮะ แล้วก็ keyword ที่ผมคัดมาให้วิเคราะห์มาให้นะครับ แล้วก็ Alibaba ที่ผมคัดมาเหมือนกันวิเคราะห์โรงงานที่น่าสนใจอื่นๆอีกนะครับ เอาลิงก์ไปเนี้ยโรงงานที่ขึ้นมาเนี่ยดูน่าเชื่อถือพอสมควรหลายๆโรงงานเลยนะครับ จัดมาจัดไป oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน Amazon นะครับ เอ่อ eBay ผมจะพูดว่าเพื่อนๆเริ่มต้นเองได้ แต่ถ้าเรียนกับเราจะดีกว่า แต่ส่วน Amazon ผมไม่แนะนำให้คุณสมัครเองนะครับ บอกเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณสมัครเอง คุณจะโดนแบน เพราะฉะนั้นอย่า ครูพักรักจำแล้วไปสมัครเองเชื่อผมจริงๆ ไม่เรียนกับผมก็ได้ไปหาที่เรียนอื่น แต่อย่าสมัครเองครับ จริงๆ มันยากจริงนะ อ่ะ แล้วเราหลักสูตรของเรามี Jungle Scout ให้คุณแชร์นะครับ เฉพาะตัวนี้นะฮะ รายปีตกประมาณถ้าคุณเสียรายเดือนนะครับ เนี่ย pricing ของมันนะครับ ไปคิดเองก็ได้นะครับ full full course เลย หกสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ประมาณ สองพัน บาท สิบ เดือนก็ สองหมื่น แล้วครับ แต่เรามีโปรโมชั่นคอร์สครับ ถ้าเรียน Amazon แบบจับมือทำนะฮะ แล้วก็บวกแชร์เครื่องมือหนึ่งปี ตัวเครื่องมือหนึ่งปีเนี่ยมูลค่า เก้าพัน บาทนะครับ รับเพิ่มอีก สาม ปี คุณจ่าย เก้าพัน เนี่ยคุณได้ สี่ ปี Jungle Scout ถ้าคุณสมัครเอง สิบ เดือนคุณโดนละ สองหมื่น ยังไม่เหลือยังไม่รวม Merchant Word AdWord นะครับ รวม สาม ปีมูลค่า สามแสน ถ้าคุณเสียเงินเองนะครับ แต่เนี่ย จ่าย เก้าพัน ได้ สี่ ปีสำหรับแชร์เครื่องมือนะครับ ไม่รวมค่าคอร์ส Amazon แบบจับมือทำดูแลตลอดชีพนะครับ สนใจดูรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะฮะได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ แล้วก็ติดต่อเราได้นะครับ คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์เองก็ได้ครับ ไปที่เพิ่มเพื่อนในมือถือใน ไลน์ นะครับ พิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย oatonline นะครับ โทรมาก็ได้ครับ ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะฮะ ถ้าเกิดชอบคลิปสไตล์นี้นะฮะ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับ ช่อง oatonline นะฮะ แล้วก็เรามีโซเชียลอื่นนะฮะ Facebook Fanpage oatonline Twitter oatonline แล้วก็ Instagram oatonline ยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ